โอ้โห เลื่อนฟิลเตอร์ผิดชีวิตเปลี่ยน ปากแดงมาเลย
ทำให้เธอไม่มีแรงเดิน
ดีครับ สวัสดีครับ ไฮ สวัสดีทุกคนครับผมเลิกงานกันหรือยัง วันนี้ทำงานปะวะ
บางคนก็หยุดนะ
อ๋อบางคนหยุดงานโอเค ขอสักเพลงครับพี่ปู เพราะมีหัวใจไม่แข็งไม่อ่อนแท้ดับแท้ดับ ผมบังว่า ไฮ ฮัลโหล ยังไม่เลิกเลยวันทำงานของคนทำงานสู้ๆครับผมอีก อึดใจเดียว อีกฮึบเดียว เสื้อกับผ้าโพกหัวลายเดียวกันหรือเปล่าคนละลายครับ ผ้าโพกหัวมาจากอีกที่หนึ่งเสื้อก็มาจาก ห้องเคน ผมไปดอยมาใส่ พรุ่งนี้มีงานอะไรบ้างครับพรุ่งนี้ใครไปงาน Cat T-shirt เจอกันนะครับผมล็อก B26 26
26
ของเรา26นะ
26
ครับไปเจอกันนะครับผมพรุ่งนี้ผมไปขายเสื้อนะไป2วันเลยทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับผม ที่สถานีกลางบางซื่อ นะครับ Cat T-shirt เจอกัน Say hi to me hi ไปเที่ยวไหนกลับบ้านครับมาทำงานครับ You have a beautiful voice. Thank you. ส่งกำลังใจไปให้นะครับขอบคุณมากครับตอนนี้หนูได้ยินชื่อพี่ครั้งแรกหนูได้ยินชื่อว่ากัญชามันจะเมาเอานะคชาดีกว่าครับผม มันไม่ได้เจอเขานะไม่ได้เจอเขานะไม่เป็นไรครับผม ทักครับทักครับสวัสดีครับเพื่อชา พรุ่งนี้กินข้าวอิ่มไหมคะ เมื่อวานกินข้าวอิ่มมากครับผม พี่คชาถ้าพี่ชาอ่านคอมเมนต์หนูจะวิ่งรอบบ้าน3รอบพร้อมส่งหลักฐานใน DM เลย จัดมา คนสวยอยู่บ้านคนเดียวเหรอคะ <laughs> มีเสื้อกี่แบบคะเสื้อเราทำมาแค่หนึ่งลายเนาะ
สองสี
หนึ่งลายสองสีครับผม ซื้อเสื้อแถมอะไรไหมนี่มาซื้อสิเดี๋ยวรู้ Are you coming out with the song? Soon soon, maybe 2 months or 3 months. อือแมวชื่ออะไรครับพี่กชานี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนักใจคือผมยังตั้งชื่อแมวไม่ได้ ฝากเพื่อนหิ้วเสื้อโอเคครับขอบคุณมากครับที่อุดหนุนนะครับ Did you tie it yourself? Yep. ถ้าไม่ได้ไปสั่งทางไหนต้องสั่งหิ้วแล้วเนาะ
ฝากคิว
ฝากหิ้วครับผมใครรับหิ้วตอนนี้โอกาสของคุณมาแล้วครับผมมีคน ฝากหิ้วครับ เจอกันที่เดอะมอลล์นะคะเจอกันครับเดอะมอลล์ท่าพระครับพรุ่งนี้มีงานมาติโน่นะฮะ
ใช่ค่ะ
เวลา 5เอาบ่าย
ไปสามค่ะ
3ไม่ใช่5 โมงเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
5 โมงไม่เจอผมนะเจอกันบ่าย 3ชอบน้องแมวพี่กชามากตาแป๋วมากโคตรดื้อดื้อมาก ตั้งชื่อว่าแหม Sing Bad Buddy โอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อน อู้ ทำไมถึงเลือกแมวสีดำ มันสวยครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่ผมชอบด้วยมั้ง และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบเพราะว่าพอเวลาเรากลับไปบ้านใช่ไหมปิดไฟห้องมืดๆอ่ะเรามองไม่เห็นเราหาแมวเราไม่เจอแล้วเราก็จะแบบลนลานว่าแมวเราอยู่ไหนแล้วไปเห็นอีกทีคือแบบตอนลืมตาเห็นแต่ตา แล้วเขาบอกว่าแมวดำเป็นแมวมงคลด้วย ตั้งชื่อแมวว่าน้องแฟน ตั้งชื่อว่าแฟนเงี้ยครับ รอรีอาคินพอชนะคะชอบมากๆขอบคุณครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับน่าจะ ลงเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าเราถ่ายใกล้จะ หมดแล้วแหละเหลืออีก 1-2 EP ก็หมดแล้วครับ คอมบังวะ from Japan คอมบังวะ ก้อนฝุ่นน้อย มันก็น้อยเฉพาะตอนตัวเล็กๆนะแอมเดี๋ยวพอมันโตขึ้นมามันก็ไม่น่าจะน้อยแล้วแหละ
จะเป็นก้อนยักษ์
กำลังไปไหนครับพี่คชา ปิกบ้านครับ ใช่ไหมเขาพูดงี้ป่ะ
เปิดบ้าน
น้องพันธุ์อะไรคะ Scottish Fold ครับผม Scottish Fold ใช่ พี่คชาสวัสดีครับสวัสดีครับ Please หนูรอคลิปเต่าคชามา4 เดือน ขับรถเองบอกอ้ายบอกแล้ว อยากได้กระเป๋าบุพเพน่ารัก มีขายเนาะที่SF Cinema นะครับผมก็ใครที่ไปดูหนังก็ แวะดูหน้าโรงหนังได้ครับมีขายอยู่แล้วครับ ขอยิ้มเห็นฟันหนึ่งกลุ่ม We love to hear your voice in United States. Wow, so far, far away. พี่คชาพรุ่งนี้โชว์นานไหม อยากไปหาแต่แอบไกล ก็
43เอง
ไม่นานมากครับผม สบายดีไหมน้อง สวัสดีครับพี่เอส สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่เอสเป็นยังไงบ้างครับ ไม่เจอเลย ยังไม่ได้ดู Cherry Magic เลยครับ ยังไม่ได้ดูเลยอยากดูครับ What color are you going to dye your hair next? Maybe black. ชาชาเขาว่ากันว่าท่าพระเราไกล เขาก็ว่าบางบอนผมไกลเหมือนกันครับ สวัสดีฉันมาจากบราซิล Olá. Hope one day to see you in concert. I hope so. เริ่มถ่ายซีรีส์หรือยังตอนนี้ เพื่อนๆนักแสดงคนอื่นๆกับทีมงานเริ่มถ่ายไปแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงคิวผมครับผม น่าจะอีกสักพัก Speak in English. Sure. What do you wanna talk? นี่ เรารับ หิ้วเสื้องานแคททักได้ค่ะ โอเค มีจัดรายการด้วยเหรอครับพรุ่งนี้
เป็นเทป
อย่าไปบอกใครนะครับ รู้กันแค่นี้นะครับ เป็นเทปครับผม ผมไปอัดมาแล้วครับ เธอกดกล้องลงหน่อยคอมเมนต์บังหน้า มืดแล้วอะเธอมันน่าจะมองไม่เห็นแล้วแหละ พี่กระชามีเว้นให้ไปหาบ้างบ่อพรุ่งนี้เรา US love you. I hope I wanna travel in America someday. Thank you for talking time and speaking to the fans for sure. Because you are my fan. คชาจะมีคอนเสิร์ตบ่ยังบ่ ขอใช้ทางครับหนึ่งที เอ๊ Brother 40,000 sub แล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ ผมเชื่อว่า100กว่าคนที่อยู่ในนี้น่าจะกด sub ให้ Brother กันเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนมากครับผม ที่ทำให้ช่องมัน ขยับก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวครับขอบคุณมากๆครับ Be my boyfriend too good have arrived. Oh, I hope you're gonna happy. ร้านซักผ้าเคนอยู่แถวไหนครับ อยู่ไกลมากเลยครับอยู่บางบอนครับอยู่ ในซอยบ้านผมครับ ไล่ตามดูแทบทุกคลิปขอบคุณครับ Have you had a dinner yet? Yep. หน้าหายไปไหนกลับมาแล้วสอนภาษาอังกฤษบ้าง Road in the house was so much fun to watch and the singing was amazing.